สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโจเกษตรชาวเรานะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆที่ไปดู ระยะองุ่นช่วงนี้ของที่สวนนะไม่รู้ว่าแต่ละท่านตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะแต่ตอนนี้ที่เราเห็นมุมกว้างทั้งหมดเนี่ยจะเป็นองุ่น อีกแปลงหนึ่งนะนี่เป็นแปลงใหญ่นะครับตรงนี้จะเป็นสายพันธุ์มารูเนาะแล้วก็ อายุ ต้นเราไม่พูดถึงละประมาณ10 ปีแต่ว่าเรามาพูดถึงเรื่องอายุกิ่งนะอายุกิ่งอย่างเงี้ยครับเริ่มเข้าสีละ ช่วงนี้นะครับหลายๆท่านก็อยู่ในช่วงที่บางท่านก็อาจจะแต่งกิ่งละมีดอกมีผลผลิตนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านจะวางแผนยังไงเนาะแต่แล้ววันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ แปลงองุ่นที่ผมอยู่ในระยะเนี้ยนะครับ ตอนนี้องุ่นของผมโดยเฉลี่ยก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ60กว่าวันขึ้นเนาะตอนเนี้ยก็เริ่มเข้าสีตรงโคนกิ่งละ ใบก็เริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆเนาะทีนี้ถ้าใบแก่แบบเนี้ย สิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังเลยก็คือเรื่องของเชื้อราครับคือเราต้องอย่าให้เชื้อราลงที่ใบ ถ้าเชื้อราลงที่ใบเนี่ยใบเขาจะเสียคือใบอย่างเงี้ย ที่เห็นอย่างเงี้ยคือใบเนี่ย จะเสีย โรคที่ผม ให้ความสำคัญก็คือโรคราสนิม ราสนิมเนี่ยเขาจะเป็นใต้ใบนะครับเป็นใต้ใบ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะว่าราสนิมเป็นยังไงคือโรคเนี้ยเวลาเป็นแล้วเนี่ย คือใบจะร่วงก่อน พอใบร่วงเสร็จเนี่ย กิ่งองุ่นที่เราเห็นตรงเนี้ย เขาจะไม่เข้าสี นะครับถ้าเขาเป็นโรคราสนิมนะคือใบเนี่ยจะร่วงแล้วกิ่งเนี่ยยังไม่เข้าสี พอไม่เข้าสีเสร็จเวลาเราเปอร์เซ็นต์ในการตัดให้องุ่นออกดอกอ่ะมันจะ ได้น้อยนะครับถ้าบางสายพันธุ์ที่ติดดอกยากๆเนี่ยก็เปอร์เซ็นต์ได้ดอกก็จะยิ่งต่ำไปอีกนะครับดังนั้นคือถ้าใบเริ่ม เข้าสู่ระยะเพสลาดหรือเริ่มไปหาแก่เนี่ย เรื่องของราสนิมอ่ะต้องระวังมากๆเลยอย่าให้ลงดีที่สุดนะ ดังนั้นคือถ้าใครจะพ่นป้องกันได้ก็ จะแนะนำเป็นกลุ่ม copper ก็ได้ครับ กลุ่ม copper ก็จะมี2แบบก็จะมี copper oxychloride หรือก็จะเป็น copper hydroxide ก็ได้พ่นเคลือบไปก่อนนะครับหรือจะพ่น mancozeb ด้วยก็ได้นะพ่นบางๆแล้วเคลือบให้เน้นที่ใต้ใบเป็นหลักตรงเนี้ยให้เคลือบไว้ก่อนนะครับก็จะลดปัญหาได้เนาะ อันนี้พูดถึงราสนิมในระยะที่องุ่นเราเป็นใบ แก่นะแล้วมีผลผลิตนะ ก็สามารถพ่นได้เนาะแต่ทีนี้ถ้า ขยับมาที่เรื่องของโรคอีกตัวหนึ่งที่ผมจะพูดถึงก็คือ ราน้ำค้างครับราน้ำค้างเนี่ย มีเป็นทั้งในส่วนที่เป็นใบอ่อนแล้วก็ใบแก่นะถ้าใบอ่อนเนี่ยจะเป็นตัวแผลจะเป็นวงกลมนะแต่ถ้าเป็นใบแก่จะเป็นตัวเส้นมันจะมาควบคู่กับราสนิมเนาะดังนั้นกลุ่มนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันคือโรค2โรคที่ผมพูดถึงเนี่ยถ้าเป็นแล้วเนี่ย โอกาสใบร่วงอ่ะเยอะดังนั้นถ้าร่วงใบร่วงเยอะก็คือโรงครัวก็เสียมันก็ไม่ค่อยได้ดอกเวลาเราแต่งกิ่งโดยภาพรวมกิ่งจะไม่เข้าสีถ้าเกิดว่ากิ่งเขา ใบร่วงก่อนนะดังนั้นคือพยายามอย่าให้ ใบเขา ร่วงก่อนกำหนดนะครับนั้นก็ถ้าร่วงก่อนเนี่ย เขาจะทำให้เรื่องของการเข้าสีของกิ่งมันจะน้อยลงนะครับแล้วก็แทบจะไม่เข้าเลยก็ได้ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ได้ดอกก็จะ แทบจะไม่ได้เลยอันนี้คือข้อควรระวังนะระยะแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมจะให้ ดูมุมบนข้างบนอีกส่วนหนึ่งว่าเป็นยังไงนะนะครับ ส่วนในเรื่องของ ด้านบนค้างนะครับตามที่ผมถ่ายรูปให้ดูเนี่ยตามวิดีโอเนี่ยครับก็จะเป็นระยะที่ ผมต้องหยุดยอด ให้ลงให้หมดแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็จะทำให้ใบเนี่ยเขาเข้าสี ให้มันเข้มขึ้นของใบนะครับแล้วก็ยอดต้องหยุดนะครับเพื่อจะให้กิ่งเข้าสีด้วยในส่วนตรงนี้ถ้าเป็นหลังใบนะครับ จะมีให้ระวังเรื่องราแป้งครับสำคัญเหมือนกัน หรือที่เราเรียกอาจจะรู้จักกันมันเรียกว่าราขี้เถ้าก็ได้ครับก็จะทำให้ เป็นผงแล้วใบร่วงได้เหมือนกันนะครับดังนั้น การเตรียมใบช่วงระยะนี้นะครับต้อง สมบูรณ์มากๆนะครับแล้วก็หยุดยอดให้สนิทนะครับซึ่งผมจะไม่ใช้วิธีในการเด็ดยอดนะครับผมจะใช้วิธีในการควบคุม นะครับใช้ปุ๋ยฮอร์โมนเอานะครับ ซึ่งในแต่ละช่วงที่มีโอกาสได้สอนกับผู้เรียนก็จะให้เขาใช้วิธี คุมยอดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไปพอเริ่มได้ที่เราจะเริ่มสะสมอาหารทางใบนะครับโดยการเพิ่มปุ๋ยตัวกลางเยอะหน่อยหนึ่งเพื่อให้เขา สร้างตาดอกให้เยอะๆนะครับตอนนี้คือจะทำใบนะครับทำใบให้สมบูรณ์เนาะ กลุ่มทำใบให้สมบูรณ์ก็ผมจะใช้เป็นกลุ่ม พวกธาตุรวมครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้เผื่อใครที่อยากได้ธาตุอาหารดีๆนะหรือธาตุอาหารที่เราคิดว่าอยากจะเอาไปใช้ก็เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับเราก็สามารถ สั่งไปพ่นได้นะใบก็จะเข้มแบบนี้แหละ นะครับสามารถใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูองุ่นอันนี้คือที่ผม พามาดูตรงนี้ส่วนหนึ่งก็คือตรงเนี้ย คือผมไม่ได้ซอยองุ่นเลยนะก็จะปล่อยแน่นอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันจะฉีกขาดจริงๆเราควรซอยแต่ว่านี่คือไม่ได้เอาผลผลิตเนาะเน้นสร้างกิ่ง ผลผลิตตรงเนี้ยถ้าเราไม่ซอยเนี่ยลูกมันจะเบียดกันแล้วทำให้ฉีกขาดจากในก้านช่อได้นะครับ อย่างตรงนี้ก็อันนี้ก็ไม่ได้ซอย นี่เห็นไหมครับอันนี้ก็ไม่ได้ซอย คืออย่างเงี้ยควรจะต้องถ้าเราทำผลผลิตคุณภาพอะไรเงี้ยเราต้องซอยออกนะเพื่อที่จะได้เราจะได้ เขาเรียกได้ช่องุ่นห่างเนาะแต่ถ้าเราไม่ซอยเนี่ย นะครับทำให้เรื่องของการฉีกขาดอ่ะทั้งคู่เอยลูกแตกเอยมีครบหมดเลยเนาะอันนี้ไม่ซอยก็อยู่หน้าตาแบบนี้แหละนะครับเดี๋ยวก็ต้องตัดออกเหมือนกัน นะตรงนี้ก็ เดี๋ยวก็จะมีคำตัดออกประมาณสักอาทิตย์กว่าๆตัดออกนะครับตรงนี้ตัวอย่างให้เห็นแนะนำว่า ต้องซอยออกนะครับต้องซอยออกถ้าเราเอาผลผลิตดีๆนะอันนี้ก็เข้าสีละ คือองุ่นพันธุ์นี้มันข้อ <coughs> ด้อยเรื่องหนึ่งคือมารูนเนี่ยถ้าเราคุมไนโตรเจนไม่เป็นไม่ดีพอเนี่ยองุ่นมันจะชอบมีเมล็ดเดี๋ยวผมเด็ดให้ดูนะ เดี๋ยวผมเด็ดลูกนี้ อันนี้ก็ได้ผมเด็ดให้ดู แล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะอย่างเงี้ยมันจะมีเม็ด เป็นไตแข็งเห็นไหมครับจะมีเม็ดเห็นไหม นี่มีเม็ดเห็นไหมมีเม็ดเป็นไต จะฝ่อก็ไม่ฝ่อถ้ายิ่งไนโตรเจนเยอะๆมันจะยิ่งทำให้ เม็ดมันจะแข็งอันนี้ก็เป็นเอาใครที่ปลูกมารูหรือแบ็คโอปอแล้วมีเม็ดนี่ เห็นไหม มันจะมีเม็ดอย่างนี้เห็นไหมครับ แต่บางทีถ้าเราเดินปุ๋ยเป็น ไนโตรเจนไม่เยอะคุมจิ๊บดีๆมันก็ไม่ค่อยเป็นแต่ถ้าเราไม่ได้คุมดีๆเป็นมันก็จะมีเม็ดอันนี้ผมเด็ดลูกที่ เข้าสีแล้วให้ดูก็จะเป็น อันนี้ก็มีเม็ดเลยเห็นไหม เนี่ยแต่ว่าสิ้นปีนี้เดี๋ยวผมจะทำให้มันไม่มีเมล็ด นะก็โดยการเติมปุ๋ย ใช้ฮอร์โมนเข้าไปช่วยก็จะทำให้มันมีเม็ดไม่มีเม็ดได้ดังนั้นคนที่ปลูกมารูหรือแบงกอปอมันจะมีเม็ดถ้าใครเดินปุ๋ยไม่เป็น อันนี้ก็เริ่มเข้าสี อันนี้ก็ลักษณะขององุ่นที่มันเบียดมากเกินไปเห็นไหมครับ คือที่ผมพูดถึงว่าช่อข้างในฉีกขาดนะเดี๋ยวผมตัดให้ดูนะ จะเห็นภาพว่าที่ผมอธิบายบางที ที่อาจจะไม่เห็นภาพ อันนี้ตัดออกครับ เดี๋ยวดูช่อนี้มันฉีกขาด เห็นไหมเหมือนกับมาเที่ยวสวนองุ่นเลยอันนี้ฉีกขาดเห็นไหมครับ เห็นไหมอันนี้ร่องรอยฉีกขาดเห็นไหมที่มันเหี่ยว มันฉีกขาดจากตรงนี้นี่คือเหี่ยวเห็นไหมครับ อันนี้คือถ้าเราไม่ซอยองุ่น ให้มันโปร่งนะเดี๋ยวก้าน ช่อก้านขั้วมันจะฉีกขาดนะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง โอเคก็พามาเที่ยวถือว่ามาเที่ยวสวนองุ่น ก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับก็เป็นตัวอย่างในการพามาชมสวนในแต่ละระยะแบบนี้นะครับเพราะว่าองุ่นแต่ละช่วงแต่ละระยะ ถึงแม้เป็นพันธุ์เดียวกันฤดูกาลแตกต่างมันก็ไม่เหมือนกันนะครับยิ่งใครปลูกองุ่นใน หนึ่งแปลงเนี่ยอย่างของผมตอนนี้หน้ากว้าง7เมตรยาวประมาณ100เมตรเนี่ย ถ้าองุ่น อยู่ในแปลงเดียวกันคนละสายพันธุ์นะยิ่งปวดหัวครับตอนปลูกไม่เท่าไหร่ตอนสะสมอาหารไม่เท่าไหร่เป็นดอกไม่เท่าไหร่แต่ตอนแก่เนี่ยงานเข้าแน่นอนครับดังนั้นคือเวลาปลูกองุ่น พยายามแยกของเขาออกให้มันเป็น ให้แยกให้ได้เราต้องรู้ให้ได้ว่าอันไหนเป็นพันธุ์หนักพันธุ์เบาแยกไว้ชัดเจนนะมันจะได้ไม่มีปัญหาครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นปัญหาสำหรับเรา หลายๆคนเป็นแล้วลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ